สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องไหมไหมคือเก่าจ้า มื้อนี้กลับมาพบกับสองแม่ลูกจ้า เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้าพี่น้อง มาแต่เช้า 6 โมงเช้าเลยมื้อนี้ คนเข้ามาหลายหลายพี่น้อง จักสิหมานบ่ คนหลายแฮงพุ้นน่ะ เสียงฮ้องเอิ้นกัน เห็ดกำลังออกเนี่ยพี่น้อง ทั้งเห็ดปวกจิก ทั้งเห็ดรวมมาละจ้า สิพอป่นพอแกงบ่เนาะมื้อนี้ โอ้ย เห็ดขึ้นหลา เห็ดขึ้นหลาก็หลาย นำไปลุ้นแล้วก็ไปเบิ่งนำสองแม่ลูกจ้า ไปกันเลยค่ะ ปวกจิกจ้าพี่น้อง คือมีน้อยแท้ แม่ใหญ่มาตั้ง ออกมาแต่เช้าจ้า 6 โมงเช้าคือเก่า นี่แม่ เอามาแต่ เปิดแล้วจ้าพี่น้อง ไปหาเบิ่งหมู่มันกันจ้ะ ต่อกันจ้า พี่น้องเห็นหมู่มันนะจ้า จนบานเบิดเนาะ ดอกจุ่มๆอยู่มือแม่นะ ว้าย เอาเสียมไปซัวเอาแล้ว มันอยู่มือนะ โอ้ย อยู่ใบไม้ นั่น โอ้ย
โอ้ย
หมดแล้วจ้าพี่น้อง หมู่แรกมื้อนี้หมาน <coughs> จ้า หมานหมาน ไปหากันต่อจ้า พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า อีกหมู่หนึ่ง โอ้ย คนก็แฮงเข้ามา พี่น้อง เกิดเป็นสายขึ้นมาพี่ ขึ้นมาบานเบิด จุ่มมันอยู่ไสละบัด มันคือบานนะ
เป็นหยังมานี่
บานย่างมาบ่เห็นพี่น้อง จนเฒ่าเบิด นี่
เมื่อวานก็จะเกิดเนาะ
จากพี่ เออ เห็น
คนนะพี่น้อง คนเข้ามาจ้า เข้ามาหลายคน
เออ หาเบิ่ง
จนบ้าบ้านจนมาเฒ่าเบิด โอ้ย พี่น้อง บานเบิดพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่งามๆ ดอกหนึ่งจ้ะ นี่พี่น้อง กลับมาเบิ่งใหม่แม่แล้วไปบ่เบิด เสียมก็บ่มี ดึงเอา จ้า พี่น้อง จูมเห็ดไข่น้อยกับเห็ดหน้าแหล่อยู่นำกันจ้า สามดอก อันนี้เห็ดหน้าแหล่ดอกหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง เห็นเห็ดไข่มันสิเอาได้บ่ คือเหลือแต่ขา โอ้ย ขาคือใหญ่เลย ดอกคือบ่มี เห็ดไข่ดอกนี่งามงามจ้า พุ่นน่ะ ดอกจูมอยู่ข้างหลังจ้า ข้างนี้ดอกจูมจ้า โอ้ย ขา สองดอก พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ ดอกงามๆ โอ้ย ดอกอวบๆ คัก จูมหนึ่ง ดอกนี่เห็ดหน้าแหล่งามงามนะ โอ้ย เขาเจ้ามาเห็นก่อนพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาตัดขากองไว้ เสียดาย มาบ่ทันเพิ่น เห็ดกอ โจมหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่อีกแล้วจ้า งามๆ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดระโงกขาวจ้าพี่น้อง จนบาน อีกสองดอกจ้า แม่เราเห็น มันมีแค่นี้ นำหาหมู่มันต่อจ้า เห็ดหน้าแหล่ดอกหนึ่งจ้า โอ้ย ทางนี้ดอกหนึ่งงามๆ จ้า โอ้ย เห็ดกะแป้ง นึกว่าเห็ดหน้าแหล่ ดอกนี้เอาได้บ่เนาะ แดดก็ออกแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกอิหยังพ้อหม่องละดอกสองดอก คือเห็ดปวกจิกนี่ คันเห็ดปวกจิกหมู่ไปใส่เบิด เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง ออกนี่เอาได้บ่นี่ เห็ดกอแดงจ้ะ แม่เราเห็นเห็ดอีหยังไว้ถ่า โอ้ เห็ดหน้าแหล่คืองามแท้ โอ้ สามดอกงามๆ กลับแล้วจ้าพี่น้อง 18 โมงแล้วจ้า เห็ดก็ได้อยู่หรอกจ้า แกงหนึ่งอยู่ แม่เอาสรุปผลงานมาจ้า สรุปผลงานมื้อนี้เห็ดรวมจ้า เห็ดปวกก็ได้อยู่อ้อมหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ได้เคิ่งกะต่าจ้า มื้อนี้เห็ดงามๆ ไปละจ้า มื้อนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม <coughs> กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องไหมไหม channel นี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ